Guyver ครับมันกำลังทำลายพวกเอนไซม์จนหมดแล้วครับตอนนี้ย่า
Guyver สาม แล้วตัวที่อยู่บล็อกเจ็ดล่ะคืออะไร Guyver โช โช
ตอนโครนอสสาขาญี่ปุ่นพินาศ
โช นี่นายจริงๆเหรอเนี่ย แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโชเขา
คุณเทสุโร่ครับ
อ๋อ
คุณเทสุโร่ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ เออโอ้ยคือว่าที่นี่คือ นี่มันที่ไหนครับ
หมายความว่ายังไง
ผมจำได้ว่า ผมกำลังสู้อยู่กับเอนไซม์อยู่นี่นะ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ อ๋อ
นี่นาย คือโชใช่ไหม นายคือโชจริงๆใช่ไหมฮะ
อ๋อก็ผมน่ะสิครับ
ดีใจจริงเลย <laughs> ดีใจจริงเลยแต่อะไรก็ช่างนะแต่ก็ดีจังเลยอ่ะดี
คุณคุณเทสุโร่ครับเป็นอะไรไปเหรอครับ ทำไมคุณเทสุโร่ถึงได้ อ๋อ
อืม ฮะฮะอ่ะ Guyver นี่ระวังนะพวกเรา
เจ้าพวกบ้านี่ฉันเอง
อ่ะ อ่ะอ่ะอ๋อโธ่คุณลิสเกอร์นี่นะ ต้องขอโทษด้วยครับและถูกสั่งให้ตามล่า Guyver หนึ่งรู้สึกว่ามันจะกำลังจัดการกับเซบูจนได้นะครับ
มันช้าไปแล้วล่ะ
อ่ะอ่ะ เฮ้ยนี่มัน
เขาคงต้องเจ็บปวดมาก ฉันจึงจะกันให้เขาไปสบายจัดการมันให้ได้ล่ะ พวกนายคงเข้าใจใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับผม
ท่านผบ.คงเห็นหมดทุกอย่างแล้ว แต่พลังแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้ว ฉันจะจัดการให้หมดไม่ว่าจะนั่นไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่ง Guyver หนึ่ง ตอนนี้ที่คนระวังก็คือไฮเปอร์โซนนั่นเอง เพราะไม่สิ น่าจะเป็นท่านคีโอมากกว่า
เอ๊ะเอ๊ะผมนั่นเหรอครับโอ้จริงๆเหรอครับ
ใช่ตอนนั้นน่ะฉันเห็นหมดทุกอย่างเลยนะ
โอ้เห็นทั้งหมด แล้วผมทำอะไรไปบ้างครับ
นี่จำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ
โอ้ครับ
ทั้งหมดเนี่ย
ผมเป็นคนทำทั้งหมดเลยเหรอครับ
ที่คิดว่านายน่าจะทำทั้งหมดอะนะ
ผมไม่รู้สึกว่าจำอะไรได้เลยสักนิดอะ
อืม
คุณเทสโร่นี่มันหมายความว่าไงครับ เกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ผมสู้อยู่
ที่ว่าก่อนอื่นน่ะเราควรหาทางหนีจากที่นี่ก่อนดีกว่า
หนีงั้นเหรอ
นี่นายยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย ที่นี่น่ะคือโครนอสสาขาญี่ปุ่นนะ
อ๋อฮะ
โทษทีนะฉันจะบอกนายก่อนหน้านี้นะ
แล้วทำไมถึงไม่บอกกันตั้งแต่แรกล่ะครับ
ผมมาอยู่นั่นนะ
ฮะแย่เลยสิ
กายเวอร์
ผมก็ไปที่บล็อกเก้าแล้วครับกายเวอร์เพิ่งมาในกำลังหนีไปนะครับ เรากำลังตามได้ตามมันอยู่ครับ
ท่านเกโอครับ
อืม
เมื่อกี้เซบูถูกจัดการไปแล้วครับท่าน
ฉันรู้แล้วนะ
ครับ
ไปได้แล้ว
ครับท่าน
เจ้าบ้าลิสเกอร์
ตอนนี้ตรวจสอบที่นั่นนะครับ Guyver สามหายไปแล้วครับเออท่านครับ เอาไงต่อดีครับ
หามันให้เจอ Guyver ฉันอ่านแกไม่ออกจริงๆ แกต้องการอะไรกันแน่
ท่านครับขอโทษนะครับที่มาช้า ได้ยินว่า Guyver หนึ่งกับ Guyver สามปรากฏตัวเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นที่สาขาญี่ปุ่นกันแน่ทำไมถึงมี Guyver สองตัวและทำไมเจ้า Guyver สามถึงรู้จักที่นี่ได้ฮะ บอกมา
ผมเพิ่งไปตรวจสอบรายงานของคุณพ่อมาครับ system นั้นน่ะยังใช้ไม่ได้
เรื่องนั้นฉันรู้แล้ว อะไรกันเนี่ย
คุณเทสโร่ครับขึ้นข้างบนหรือว่าลงข้างล่างดีครับ
เออฉันเองก็ไม่รู้สิตอนที่ขึ้นลิฟต์มาก็จำไม่ได้ซะด้วยฮะขึ้นข้างบนหรือว่าข้างล่างดีนะ
เร็วสิครับ
หามันให้เจอนะ มันอยู่ทางนี้แน่ รีบหาเร็วเข้า
คุณเทสโร่
งั้นก็ขึ้นข้างบนแล้วกัน
แบบนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ฮะไป โช นี่มันอะไรอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับนายแน่ นายยังมีชีวิตหรือเปล่าโช อ้า
ไม่เป็นไรนะครับ
อ่าอืมอ่าอ่า
คุณเทสโร่
เออก็ไม่มีอะไรหรอกไม่มี
ก็ดีแล้วครับ
เอาละรีบไปกันเถอะเร็วเข้า
คุณเทสโร่
ฮะมีอะไรเหรอพวกเราต้องรีบนะ
คุณไปก่อนเถอะครับ การที่ผมยังมีชีวิตอยู่ มันแปลกใช่ไหมครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมพูดแล้วยังแปลกใจ ทำไมถึงได้ เออเอองั้นหรอครับ แต่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ที่นายเป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะพลังของกายเวอร์ก็ได้นะ มันมหัศจรรย์ใช่มหัศจรรย์มาก
การพูดแบบนี้ดูไม่เหมือนคุณเทสโร่เลยนะครับ
เออ
แบบนี้คงเป็นไปไม่ได้
อาจจะเป็นเอ่อโคลนนิ่งก็ได้นะ
โคลนนิ่งอะ
จริงด้วยสินะ Control Metal น่ะมันอาจจะสร้างนายขึ้นมาจากโคลนนิ่งยังไงเล่านี่เพราะว่าแบบนี้นายถึงฟื้นขึ้นมาไงเข้าใจไหมล่ะ Guyver น่ะเป็นพลังสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ยังไง เพราะพลังนี้ไงเล่า
เพราะพลังนี้
เอาเถอะนะ ถึงแม้ว่าฉันอธิบายไม่ได้ก็ตามเหอะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วผมน่ะเหมือนเมื่อก่อนไหมครับ ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมอาจจะเป็นแค่ร่างโคลนนิ่งก็ได้นะครับ
อยู่ข้างบนผมว่าอยู่ข้างบนนั่น
โช ตอนนี้นายยังเป็นนายนะ นายไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกนะ
คุณเทสโร่
นี่ยังไงก็ตามเราต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้เพื่อกลับไปพบมิสกิกับพ่อของนายยังไงเล่า
ครับ คุณพ่อครับไม่ต้องห่วงนะครับผมน่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกับเทสโลหรือเปล่านะ แต่พอเรากลับมา พวกเขาก็มาอยู่ที่นี่ซะแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เราอาจจะเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องได้ราวก็ได้มั้งแต่ว่าเป็นพ่อที่ห่วงลูกมากนะ แม่เองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม โช โช
อืมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยโปรแกรมระเบิดตัวเองถูกตั้งขึ้นมาครับ
ว่าไงนะ
โอ้ย
อีกไม่นานที่นี่จะทำลายตัวเอง ขอให้ทุกท่านโปรดอพยพภายในสิบนาที
อะไรเนี่ยเร็วเข้าเร็ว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 นี่มาอะไรกันเนี่ยตึกจะระเบิด
ไปเร็วเร็วตึกจะระเบิดแล้วไป
อ่าฮะ
หมายความว่ายังไง
ไม่ทราบเหมือนกันครับดูเหมือนจะมีคนตั้งโปรแกรมระเบิดไว้นะครับแถมลงไวรัสเอาไว้ในคอมด้วยสิลำบากเลยเนี่ย
เฮ้ย
งานนี้ลองปล่อยให้ผมจัดการดูไหมล่ะครับ
นี่งานถนัดของนายงั้นสินะ
ครับ แต่ว่าถึงจะเป็นงานถนัดของผมแต่การลบโปรแกรมไวรัสไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
แย่จริงๆรู้สึกว่าจะมีเกลือเป็นหนอนอยู่ที่องค์กรของเรานะ จะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลย
แบบนี้ต้องใช่แน่ๆ ต้องเป็นฝีมือของเจ้านั่นแน่ๆไม่พลาดหรอก
มันยังไงกันแน่เนี่ยตึกนี้กำลังจะระเบิดตัวเองงั้นเหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องอีกไกลสิครับ
แบบนี้ก็แย่สิรีบไปกันเถอะ
เอาครับ
โอ้ท่านครับแย่แล้วครับเราอยู่มันไม่ได้ครับเอาไงดีครับท่านครับอ่าอ่า
เฮ้ย ใจเย็นก่อนนี่ยังเหลือเวลาอีกตั้งห้านาทีกว่าโปรแกรมจะระเบิดนี่
อ่า อ่า แต่ว่าท่านท่านท่านครับ
ให้ผมลองดูก่อนนะครับ
อ่า
หืมนี่มัน
เกิดอะไรขึ้นครับ
รู้สึกว่าจะมีคนลบโปรแกรมแก้ไปแล้วนะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็อุ้ย
เราต้องรีบไปจากที่นี่เราเจาะเข้าไปไม่ได้
เจาะไปไม่ได้อะ
พอก่อน
อ่ะ
แต่ว่าท่านครับ แล้วสาขาที่ญี่ปุ่นนี่ล่ะครับ
สาขาเนี่ยท่าทางจะไปไม่รอดทิ้งมันไว้แบบนี้แหละอยู่ที่นี่อันตรายเกินไป รีบหนีก่อนดีกว่า
เข้าใจแล้วครับ งั้นผมจะขอเก็บข้อมูลที่เหลือก่อนจะไปจากที่นี่นะครับ ผมเตรียมเฮลิคอปเตอร์ให้ท่านบนดาดฟ้าแล้วครับรีบพาท่านหนีไปก่อนเร็วเข้า
ครับผมได้เลยครับ
แล้วเรื่องลิสเกอร์ล่ะครับจะทำไง
เรื่องนั้นช่างมันก่อน ยังไงก็ฝากนายด้วยกันแล้วกัน
ทราบแล้วครับ
สัญญาณเตือนภัย ขณะนี้เหลือเวลาอีก 8 นาทีที่จะระเบิด ขอให้ทุกท่านรีบอพยพตัวเองออกจากที่นี่
มันต้องแบบนี้สิ เท่านี้ก็ไม่มีใครสู้ฉันได้อีกแล้ว
ขณะนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีจะระเบิดตัวเอง ขอให้ทุกท่านรีบๆอพยพไปจากที่นี่ด่วน
คุณเทสึโร่เอางี้ดีกว่านะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ย
กายเวอร์หนึ่ง แกทำเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องอีกแล้วนะ อืม เท่านี้เราก็ทำลายทุกอย่างที่นี่ครบแล้ว
ฝีมือแกนี่เอง
อืม
คนสร้างโปรแกรมระเบิดที่นี่
ที่นี่มัน ตาดฟ้านี่ เอ๊ะนี่แก
รู้จักเขาด้วยเหรอครับ
เจ้านี่คือผบ.ขององค์กรโคนอส
ฉันไม่รู้ว่าแกวางแผนอะไรอยู่นะแต่ตัดใจซะดีกว่า
ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกองค์กรสาขาญี่ปุ่นอยู่แล้วนี่นะ
หืม
ที่ฉันสนใจคือตัวนายมากกว่านะ นายก็รู้ว่าตอนนี้เราต่างมีพลังที่เหมือนกันยังไงเล่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง นายคงไม่รู้ถึงความแตกต่างของพลังของแต่ละคนละสินะ
ว่าไงนะ
ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวก่อนสิ พวกเรายังไม่ได้ต่อสู้กันเลยนะ
ทำไมล่ะ
Guyver มันควรจะมีถึงสามคน ต้องมีเพียงคนเดียวเท่านั้นถึงจะพอ
ฉันไม่สนเรื่องพวกนี้หรอกนะ
มีอะไรน่าขำนักเรื่องไงฮะ
ร่างกายตอนนี้ของนายน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ
หืม
ร่างกายตอนนี้ของนายล่ะเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้เหลือเวลาแค่เพียงหกสิบวินาทีที่นี่จะทำการระเบิดตัวเอง
ท่านครับรีบไปนะครับ
เดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยว
เออฮะคุณเทสุโร่
ฉันมีเรื่องจะถามแกนะ ที่แกพูดว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นเป็นร่างต้นแบบของโซนอยใช่ไหมแล้ว ใครกันที่เป็นคนสร้างนะฮะ บอกฉันมา บอกมาสิ
เอานี่ไป อย่างนี้นี่เองที่แกทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อครอบครองทั้งหมดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ครอบครองเหรอ
ถ้าแกได้พลัง Guyver มาแกจะสามารถครอบครองโครโนสที่นี่ได้อย่างสบายๆไงล่ะ อืม
ฉันฮะไม่ได้มีแค่ความคิดเล็กๆแค่นั้นหรอกนะ
ว่าไงนะ
ไม่ใช่แค่สาขาญี่ปุ่น แต่ต้องทั้งหมด ตอนนี้เวลาของแกหมดไปแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้เข้าสู่โหมดระเบิดตัวเอง เหลือเวลาอีกห้านาทีทุกอย่างที่นี่จะระเบิด
คุณเทสุโร่พวกเราไม่มีเวลาแล้วนะครับ
ยังก่อนฉันต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้เลย
คุณเทสุโร่
ท่านครับ
อืม ผู้มาจุติไงล่ะเราเรียกเช่นนั้น เมื่อหลายล้านปีก่อนเขาคือสิ่งมีชีวิตจากอวกาศที่มายังโลกนี้ เราเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนกัน พวกผู้มาจุติใช้เวลาอยู่หลายล้านปี ในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาบนโลกพวกเขาได้สร้างสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นต่อพวกเขา ชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาและมีความสามารถมากมายหลายด้าน แล้วทั้งที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ความแข็งแกร่งของเขาสามารถทำให้เขาเอาตัวรอดมาได้ชีวิตมีอาวุธป้องกันตัว ฮะ ฮะ หลังจากสร้างและดัดแปลงมาหลายเผ่าพันธุ์จนกลายเป็นมนุษย์อย่างเรา ในที่สุดมนุษย์จึงมีร่างกายเป็นพื้นฐานของการสร้างเป็นโซอานอยด์ แต่อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาก็ทิ้งโลกใบนี้ไปทั้งๆที่กำลังทดลองอยู่ เกิดอะไรขึ้น สิ่งนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ และในปัจจุบันนี้สิ่งที่พวกเขาได้ทิ้งไว้คือโนฮาวอาวุธที่จะสร้างมนุษย์ให้เป็นโซวานอยด์ได้ก็ตกอยู่ในมือของโคนอสโคนอสจะนำมนุษย์สู่ความก้าวหน้า นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการละ
แล้วหลังจากนั้นโครนอสก็จะครองโลกนี้
อืม
และคนอย่างแกก็จะได้เป็นพระเจ้ายังไงล่ะ
Guyver สามอืม นี่แกเป็นใครกันแน่
เรียกฉันว่าเซอุสก็แล้วกัน
เซอุสเหรอ
โครนอสสาขาญี่ปุ่นถูกทำลายแล้วท่านริชาร์ดกิโอ รวมทั้งนายด้วย
เหลืออีกสี่นาทีที่นี่จะระเบิดตัวเอง
ท่านครับรีบไปเถอะครับท่านครับ
อืมรู้แล้ว
เร็วครับ
ก้มหัวไว้นะ
อ่ะอ่ะ
ฮะ
อ่ะอ่ะโอ้โอ้
เงย ฮะฮะ
อ่ะ
เหลืออีกสามนาทีระเบิดจะทำงาน
อ่ะอ่ะ
โลหะกลมที่ท้องเป็นเครื่องควบคุมแรงโน้มถ่วงรวมจิตส่วนที่นั่นก็จะทำให้บินได้
โชทำได้ไหม
ไม่รู้สิครับคงต้องลองดูอ่ะเออ
ไกว่าสามหนีไปจนได้
ไกว่าสอง
อืมโอ้นี่แกยังไม่ตายเหรอเนี่ย ถ้าแกไม่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ป่านนี้ฉันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้สินะดีมากเลย
เดี๋ยวก่อนทำไมที่นี่ถึงระเบิดหมายความว่าไง
ก็เพราะว่ามันหมดเวลาถามของพวกแกแล้วยังไงเล่าย่า
เออ
แกคิดว่าจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ อะไรของแกฝีมือไม่พัฒนาเลยนี่ แบบนี้จะสู้ฉันได้ยังไงกันเล่าฮะ นี่ไง นี่
โช
ตอนนี้แกขยับไปไหนไม่ได้แล้วอยู่ที่นี่แหละ ช้าไปแล้ว นี่ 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 นี่
เหลือเวลาอีกหกสิบวินาทีที่นี่จะระเบิดตัวเอง
นี่ เฮ้ยได้เวลาตายแกแล้ว จงหายไปซะเถอะแกว่าหนึ่ง
โชลุกขึ้นสิรีบหนีเร็ว โช
อะไรกัน นี่นี่มัน
ฮะ
ฮะนี่นี่นี่
จริงด้วยก่อนหน้านี้ก็
ยา
แบบนี้ก็ โชว์ลูกกุญแจ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีที่นี่จะระเบิดตัวเอง
ที่ Control Metal จัดการที่ Control Metal เลยเอาเลย
นี่มัน เป็นไปไม่ได้ พลังที่สุดยอดของฉันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อ๋อ
บ้าเอ้ย
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีที่นี่จะระเบิดตัวเองแปด
โชว์รีบหนีเร็วเข้า
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
บินสิ บินสิ